โอ้
โอ้
ได้แล้ว
แล้ว
นะตรงพนักท่านไปไป
เชิญครับเชิญเชิญ
อ่าอ่าอ่าขนของขนของเลยยังไง วันนี้ เซอร์ไพรส์หน่อยบอกว่ามาเที่ยวใช่ไหมแต่ว่าบอกว่าอยากมาหาใครนะหาบักจอบคิดถึงบักจอบไหม
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ หาว่าจอบ
ไม่ต้องห่วงรอบนี้แกคิดถึงไหม ไม่เจอนานนะถือว่าไม่เจอนานไหม ฮะ
เอางงเลย
ไม่อะไรไม่เจอนานไหมเขาถาม
เดี๋ยว สติสติอยู่ไหน
งงเลย
ไม่ไม่เจอนาน
อ๋อไม่เจอนานอันนี้แบบลงทุนแบบว่า
ครับผม
ออกรถคันใหม่เลยเพื่อพามาเที่ยวเลย
ใช่ใช่เพื่อพามาหาเพื่อน
ใช่
ครับผม
รอบนี้แต่ว่าก่อนไปหามันหาอะไรกินก่อนแล้วก็นี่มาเที่ยวที่บางแสนกัน
บางแสนครับผมนี่ถึงแล้วบางแสน
อันนี้เราอยู่บางแสนหาดบางแสน
เรามาเยือนบางแสนแล้วครับน้อง
หาด เฮ้ย
บางแสน
พี่ว่ามาทันทีพี่ว่าตากล้องต้องแบบได้สอยอะไรกลับบ้านสักคนแล้วเดี๋ยวต้อง
เอา
พี่พาไปเดี๋ยวตัวพี่พาไป
จัดให้ เออ
อยู่ละ
เอาไหมพันพัน
เราคุยกัน
ได้ได้ได้
ห้าป่ะพี่ยอมจ่ายให้เอา แค่เลือกเลือก
พูดจริงไหมนะ
เลือกให้ได้ถูกใจพอที่เหลือเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้
อ่า โอเคจัดไป
ไปหาอะไรกินกันไป
จัดไป
เฮ้ยเดี๋ยว คุณของจากรถรถก่อนข้างหลังเลย
ป้าคนท้องก่อน
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง ไหนเมนเองอะไรมาบ้าง โอ้โหเดี๋ยวจะบอกก่อนมีอ่ะนี่เลยเราจะไปทำแบบกิจกรรมขับรถเลยครับมีรถไฟฟ้ามีรถแข่งพวกอะไรแถวนี้วัยรุ่นเขาบอกว่าพี่โอมมาลองรถให้ผมหน่อยเขาเขาบอกว่าแถวนี้รถแรงไงผมไม่เชื่อ ผมว่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวผมลองให้ดูถ้าแรงนะว่าแรงแต่ถ้าไม่แรงผมก็บอกตรงนะครับผมแบบไม่ต้องแบบอ้อมค้อมนะครับ จัดหน่อยเว้ย
ข้างบนเลยข้างบนเลย
ไอ้ยะเสื้ออามาลัม โอ้
อันนี้เป็นรถประจำตำแหน่งไงใช่
สุดเกิน แม่งสุดว่ะ
เราก็ต้องแบบ
เกลื่อนตรงหลังแม่งโคตรสุด <laughs> สุดโคตร
นอนทับอ่านหนังสือพิมพ์มาพี่
โอ้โห อ่าอ่ากลางเลยเฮ้ยตรงกลางด้วย
ไม่เอียงนะพี่เอาไม่เอียงนะ
ดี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 
อย่างนี้ไหม
เหยียบเหยียบซ้ายนิดนึงพี่เหยียบซ้ายนิดนึง
เหมือนเหมือนไอ เหมือนพระโกนหัวนี่ก็เหมือนพระเหมือนหลวงพ่อเลยเจิมให้แล้วด้วย
ขอคาถาหน่อยพี่
เอออย่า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 
นี่ครับผม
ไม่ เหมือนคนเหมือนพระเป็นโรคมาเลย ไปไปเล่นน้ำกันไปไป
ไปไปพี่ครับ
นี่สดๆเลยใช่ครับ
สดเลย อันนี้เพิ่งมา
โอ้หอยยังดิ้นๆอยู่เลยเนี่ย
โอ้ย หอยยังอ้าปากแลบแผลอยู่น่ะ
เอ้ย โอ้โอ้โอ้สดเกิน อันนี้ทำเป็นยำให้นะครับผมเอาไปเสิร์ฟเสิร์ฟได้ไหมครับตรงนั้นครับ
เออ
โอเคโอเค
อันนี้เอาเอาเอาลวกธรรมดานะ
ลวกธรรมดาครับ
ลวกน้ำจิ้ม
เพราะว่าอ่าอย่างนั้นแหละครับ อย่าบอกนะยังดิ้นได้ อย่าบอกนะนี่ดิ้นได้ครับ เฮ้ย โอ้
เอาจักโตบ่
ผมไม่กล้ากินนะครับ
ไม่มันดี
เนี่ยทีครับ ถ้าเป็นแบบเขียดตะปาดแถวบ้านพ่อกินอยู่ อันนี้ผมไม่กล้ากินเว้ย
แค่พอเขียดตะปาบบ้าง
โอ้ องลงน้ำเลยพ่อไอ้พัด เอ้ยตากล้องซูมหน่อยไปหาซูม ไปดูดูข้างหน้ามึงดูข้างหน้าหน่อยใช่ไหม รู้หน้าที่เป็นว่ากลัวเนี่ย ต่อไปที่ที่พักแล้วไปเองพักห้องไหนไหนหมายเลขบัตรห้องพักเองอยู่ไหน เอ้าไอ้นี่ โอ้ เดี๋ยวจัดให้นี่ หกศูนย์ห้าทางไหน หก ศูนย์ทางโน้นทางโน้นไป เฮ้ยนี่รอบดึกไม่มีแบบวัยรุ่นฝั่งนี่แบบว่าเฮ้ยแบบ เอฟ ซี เราเลยเอาของมาฝากเลยเดี๋ยวเรามีของอะไรฝากเขาสักเฮ้ยอาจัดให้เขาสัก สักบ้องดิสักไฟดิเฮ้ยเอางี้พี่อยากแบบได้งานดีๆตอนนี้แบบพอจะจัดให้ได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยขอหน่อยไปมาถึงอ่าอันนี้ชาวบางแสนทีแล้วยังไม่ถึงเนี่ยถึงยังเนี่ย
ยัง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 ไม่ถึงพี่ยังยัง
ถึงยัง เฮ้ย เฮ้ยมันต้องถึงเลยนี่ทีมงานฝั่งนี้ด้วยอันนี้เดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีครับอยู่อยู่แถวนี้กันเฮ้ยมีร้านไหนแบบเด็ดๆแบบว่า
ผมเพชรบูรณ์ครับเพิ่งมาถึงเหมือนกันครับ
เพชรบูรณ์ เฮ้ยมีติ๊กเกอร์ให้ทีมงานไหมมีติ๊กเกอร์ให้ทีมงานไหม
อ่า อยู่นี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 ่
อ่านี่นี่มาที่อ่าในทักทายกันจำก็ได้เราแจกติ๊กเกอร์แล้วกัน อ่ะ โอเคเอามีแค่นี้เหรอ
ก็นี่ไง
เออเอาเอา
หมดนี่ก็ของออยแล้วเนี่ย
ก็คือเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมก็ขอแบบพักชิวๆนะครับผมเดี๋ยวตื่นเช้ามีภารกิจต้องทำก็คือเดี๋ยวต้องพา บักเม่นไปหาจอบมันคิดถึงกัน ไปมีร้านอะไรแบบเด็ดๆไหมแบบที่เด็ด ไหนแนะนำแนะนำแถวนี้นะเฮ้ยเด็ดนี่หมายถึงอะไร หี พูดหีอีกโอ้โห
เฮ้ยยังชอบเลยพี่มา
เอาละได้ละ
มาพาผมไปเลยซื้อ
ได้ละได้แล้วเขาบอกว่าร้านนี้หีเด็ด
ได้แรงละ
ต้องจัดแล้วครับผมไม่ไม่ไม่ถ่ายชื่อร้านให้ดูนะ
ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับครับ
ไปโอเคขอบคุณมากครับผมครับไปร้านนี้เด็ดเขาบอกไปก่อน เชิญเชิญ โอ้ เอากล้องไปทางนี้ ผ้าใบมีไหมนี่ โอ้เอาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนทักทายก่อน
สวัสดีครับอยู่กับผมผมเรียกสายชิวครับ
ไปพูดดังๆหน่อยมั่นใจไหมเนี่ย
มั่นใจ
สวัสดีครับนี่ครับผม เมนไป ยังหิวข้าวไม่กินอะไรเลยคืออ่ะสวัสดีอีกรอบหนึ่งครับผมก็อยู่ผมผมสายชีวิตบอกต่อไปครับผมก็บอกเม่นสายชิวนะครับผมก็ วันนี้ครับผมก็เป็นกิจกรรมของทางยามาฮ่าครับผมจัดให้พวกเรามาให้เขาให้รอบนี้ให้เรามาเท่าไหร่วะ
แปดล้าน
แปดล้านบาทแปดล้านบาทนี่เองเองจะเอาค่าตัวเองเท่าไหร่เองมาเนี่ย
สิบล้าน
สิบล้านอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
แปดล้าน
โอ้โหนี่นี่นี่พิธีกรอ่าพิธีกรหญิงรับเอ้ยแขกรับเชิญไม่ใช่พิธีกรรับเชิญหญิงก็มาทำงานร่วมกันวันนี้
ใช่ ใช่วันนี้มาร่วมกัน
เฮ้ย เดี๋ยววันนี้เราจะต้องแบบมาเปิดตัวรถคันใหม่รู้ยังรุ่นเลย
ยังไม่รู้เลยใช่ค่ะ
ยังไม่รู้ จะมากินกับข้าวก่อนอย่างเดียว
เออหิวข้าวมากเลยตอน
เฮ้ยอย่างนี้เราจะต้องมาออกช่องด้วยกันตลอดเลยมีช่องเองไหมนี่คนถามอยู่ออกรายการไอ้วุฒิภาวะต่ำมาสรุปว่าช่องเก่านี่คือช่องอะไร
มีค่ะมี ก็เอาจริงเหรอ
เออเออจะจะเอาช่องอะไรจะเอาเป็นช่องอะไรเราจะเอาช่องอะไรถ้าเราติดตาม
อ่าจะ เปลี่ยนจะเปลี่ยนแต่ตอนนี้คือจะตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนชื่อเป็นไบโอสตอรี่
ก่อนอันนี้คือช่อง
หยกชาติ
อ๋อ
เออ
เปลี่ยนนามสกุล
เออเปลี่ยนนามสกุลเป็นนามสกุล
กลายเป็น
สตอรี่
แต่ว่าเป็นช่องเดิมเปลี่ยนแค่ชื่ออ่าฮะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ๋อติดตามช่องทางได้ทางนั้น
ใช่ค่ะ Facebook ไอ จี TikTok คือชื่อเดียวกันหมดเลย
เดิมเดิมเปลี่ยนแค่ช่องช่อง YouTube คือจะอัพให้เขาดูหน่อยไหมเนี่ยมีเวลาไหมเนี่ย
ใช่ มีเวลาไหม
ช่วงนี้มีเวลาปล่อยคลิปให้เขาดูไหม
ยังยังจะเป็นเดือนหน้า
เดือนหน้าเดี๋ยวนี้จะพาไอ้นี่มาขับรถเนี่ยรถเปิดตัวใหม่
มันน้องจะร้องไห้ตลอด
มัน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 คิดถึงเพื่อนเนี่ยมันคิดถึงอ่าไอ้จอบ เดี๋ยวได้ได้เจอกันแน่วันนี้ไอ้จอบมันรอนั่นแหละแต่ว่ารออาร์มพาลัมก่อนพิธีกรชายอีกคนนึง
อ๋อ
มันมายัง
กำลังมา
กำลังมานะโอเคไงผมขออนุญาตเปลี่ยน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออนี่ไงมาแล้ว
ช้าตลอด
เสียเสียไหนล่ะ เจอดีละ
ไม่เลย
ไหวไหมล่ะ
น่าจะ
เขาเปิดตัวรถใหม่ไม่รู้รถรุ่นอะไรไปดูไหม
เนี่ยมาแล้ว
เอ็งจะรีวิวได้ไหมพี่ถามหน่อย วันนี้เอ็งมีหน้าที่รีวิวนะเพราะปกติก่อนหน้านี้ไอ้จอบมันรีวิวให้พี่ไงนี่จอบไม่อยู่เรานะ
มันตื่นยังพี่
พี่ยังงงมันไหวไหมเนี่ย
แล้ว
<laughs> ติดยัง
แล้ว
เอาเปิดตัวใหม่เอาสมมติทักทายท่านผู้ชม
สวัสดีครับ ผมบักเม่นสายชิวครับ
เอ้ย
หาแว่นให้มันใส่หน่อยไปพี่มันยีตาตลอดเลย
ไปไปดูก่อนว่ารถมันจะคือไหมนะว่าอยากอยากออกสักคันหน่อยอยากเปลี่ยนสไตล์ใหม่แล้วเบื่อแล้วรถน้ำมันน้ำมันแพงช่วงนี้เอาจานอ้ามโอ้
เอาโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่แหละไอ้
สวัสดีครับครับ
ไม้ไม้ต้องมีไม้แล้วเราต้องเออมารวมกันแอปแอปปอกำลังแอปปอกำลังแอปปอกำลังมา
อ๋อครับ อืมโอเค
ทำไมคนชอบตามหลังมาตลอด
ก็ ครับผม
ได้มี
สวัสดีด้วยครับ
สวัสดีสวัสดีเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอากล้องวันนี้ต้องกล้องสองตัวแล้วตากล้องแล้วเป็นการแบบเปิดตัวรถใหม่ของยามาฮ่าเลยด้วย
ครับผม โอ้ยเฮ้ยพี่เฮ้ยเหมือนไอเหมือนนั่นเลยเดี๋ยวอะไรนะ
เฮ้ย ไหน
ไอ
เฮ้ยนี่เหรอ
ไอเอ็นแม็กอะแต่อันนี้แบบเป็นรถที่
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้อ๋อนี่คือรถเปิดใหม่โอ้
โหพี่โคตรสวย
เฮ้ยเดี๋ยว เอาให้ทายเอาให้ดูดูอย่างเงี้ยคิดว่า
ครับผม
ความเร็วประมาณเท่าไหร่อ่ะก็คือมันจะเป็นรถที่ประหยัดพลังงานที่สุด
ประหยัดพลังงานใช่
อ่าคือไม่ต้องใช้น้ำมันเลยรถนี้คือคือไฟฟ้าล้วนๆเลยไฟฟ้าล้วนๆเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ ครับผม
ใช่ครับไฟฟ้า อ่าเห็นไหมเอาตอบแล้ว
อ่าฮะ
เฮ้ยต้อง ก็คือผมต้องบอกเลยวันนี้จะมีการแบบมันจัดทริปเลยมิตรง meeting อะไรของมึงเนี่ย เหมือนเหมือนมึงจะทำแบบให้มันแบบสนุกเฮฮาแต่หน้าตามึงแบบไม่สนุกอะ มึงรู้ไหม
ร้อน
ร้อนมันร้อนเฮ้ยนี่เจ๋งว่ะเย้โคตรโปรอ่ะลูกหลานใครเอ็งลูกหลานใครบอกได้ไหม อะไรคนไหน
โน่นโน่นโน่นกล้องอยู่โน่นลูกพูด
อ่าลูกลูกใครลูกใคร
พ่ออามครับ
พ่ออามเอ้าแล้วแล้วแม่ไปไหนแม่
แม่อยู่เขมร
เอาไม่แม่เลย
ยังยังพี่ยัง
อะไรวะแม่
อยู่ประเทศอยู่อะไรกัน ลูกสับสนบ้าง
เดี๋ยวเอาดีๆแม่แม่อยู่ลาวแม่อยู่ลาวอยู่เขมร เขมรอ๋อตอนนี้อยู่เขมรอ๋อแสดงคนเด็กเขารู้จริงเด็กเขาไม่โกหกหรอกแม่อยู่เขมรใช่ไหมใช่ไหม แต่ว่าเราไม่ได้มาแบบ
ไอ้ตีนแตกมาจับหลังพี่หน่อย
เออ เอ้ยมีตำรวจด้วยว่ะเฮ้ยทำไงวะ
ตำรวจให้เราไหม
พี่ถามว่าไอ้ตำรวจมาเองคิดว่าไง
มีลงทะเบียนตรงนี้เปล่าพี่ โยม
อ๋อนี่ไง
ครับทะเบียน โอเคนะครับโอเคเดี๋ยวเราต้องใช้โทรศัพท์ในการสแกนนะครับ อาหารเรามื้อเช้า เองไม่กินอะไรเลยวะไม่ลองท้องลองอะไรก่อน
ตอนอยู่อเมริกาเลยพี่
โอ้ เป็นไงอาหารอย่างนี้เลย
อเมริกาบางนา
มีกาบ้างหน้า ปุ๊บสุดตีเลย ไม่อะไรกินข้าวไม่อย่าง
เฮ้ยครับ
อร่อยมากอร่อยมาก
บรรยากาศดีมาก
ใส่มา เราตีจากนี้ไป น้อยมาเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยใช่ไหมสีดำ
ใช่ไหม
ไอ้
มาแล้วเลยพี่
เอา
โอ้เละ
จะได้เจอกันแล้ว
ดีใจไหม
ดีใจไหม
โอ้ดีใจดีใจดีใจได้เจอเพื่อนไม่เจอไม่เจอนานไหมจะเดือนแล้วเนอะ ไม่ถึงเนี่ยประมาณสองอาทิตย์สองอาทิตย์
ประมาณสองอาทิตย์
เองไม่กินข้าวกินอะไรรองท้องเหรอ
กินก่อน
กินก่อนไปขนมปังกัน
ตื่นเต้นไงตื่นเต้นไงจะได้เจอเพื่อน
เพื่อนมาแล้วน่าจะได้เจอกันไปอย่างนั้นก็ไปกอดแล้วเอาแบบรอยสักโชว์กันหน่อยเด้อ
รอยสักชนกันนั่นเอง
เออเออเออ เจอเจอเพื่อนเออเฮ้ยโอ้แกงเขาไม่ดีว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมโอ้ย หล่อเนี่ยครับน้องโอ้โหดูดูดูลายดูลายแล้วก่อนดูลายแล้วก่อนโอ้โหแกะอยู่ในโบเนี่ย
กลับไปอยู่ในโบแล้วจะสุดไง เฮ้ย
ไม่รู้เขาลืมเขาเราหรือยังนะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอะไร
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนกันเลยหาเพื่อนเลยนะ
เฮ้ยชนชนรอยสักหน่อยดิเฮ้ยชนรอยสักหน่อยดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจะเฮ้ยทำไมเฮ้ยเหมือน
เฮ้ยมันมันแหย่งกันนะพี่
ไม่แย่งกัน เฮ้ยเหมือนไม่อยากคุยเองเลย
เพื่อนเลยเพื่อน
ใช่ไหมนะเฮ้ยยายได้เจอแล้ว เฮ้ยล่าเฮ้ยเองทักไปหาพี่อะไรบอกให้พี่ไล่มันออกทำไมพี่งงวะ
ไปเผื่อมัน
เอ้า
มันยิงผม
มันยิงอะไร
ผมตัวหาก็ไม่รับ อะไรอ่ะ
เอาอยู่สายยิวเขามีงานมีการทำไง
เออ
เฮ้ยนี่พี่ลองคล่อมรถดูยัง รถรุ่นใหม่ดิ
กูมาก่อนมึงอีก
เอาละ
ไม่ถาม เฮ้ยนี่เจอเพื่อนกันแล้วเฮ้ย เดี๋ยวต้องมาบอกกันว่าวันนี้เดี๋ยวพี่จะไม่ขับหรอกเดี๋ยวพี่ให้พวกเองให้เองเป็นคนขับเลย
แข่งกับ
ไปจุดตรงนี้ ให้พวกเองขับเลยเองทำหน้าที่ขับกันเลยเด้อใส่หมวกแล้วขับพูดเลยแทนพี่เลยพี่ขอแบบนั่งรถขับชิวๆหน่อยแล้วกันเนาะ
ครับผม
เอาให้เด็กอ่าไดโวกับเด็กสายชิวลอง test มากันด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเอา รอยสักเทียบกันหน่อยไหมโชว์โชว์พี่น้องเขาหน่อยเอาไหนไหน
เฮ้ยถ้าไม่มีรอยสักเข้าแก๊ง
เออเขา
สุดยอด
ไม่ได้นะ
เก่งไม่ได้
ว่ะพี่
เอ้ย
เนี่ย
เอ้ ยเป็นไง
เออ ผมว่าสมศรียังไงไม่รู้นะ
เออเออเออเอ้ยเดี๋ยวถามว่าทำไมได้หนีทำไมได้หนีมาวะพี่จะถามจริงไม่ว่าอะไรหรอก ทำไมได้ทำไมได้หนีมาเออไม่บอกไม่กล่าว
มาแล้วไม่บอกไม่กล่าว เอาอีกแล้วทำตัวทำนิสัย
เออ เออเอาดีๆเอาบอกเลยพี่ไม่ว่าไม่ว่าหรอกเดี๋ยวเขาเดี๋ยวถ่ายคลิปไปออกออกมาดีเขาว่าไม่บอกไม่กล่าว
นี้ตลอด เออแล้วก็ว่า ไอ้พี่มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบอกบอกคนดูเขาหน่อย
เออ อ่ะบอกว่าทำไมได้ทำไมแอบได้ได้บอกแอบมา
อ่าทำไมทำไม
ผมอยากแข่งกับบังเมนครับพันเมตร
อ๋อเองอยากแข่งกับไอ้หมอนี่เลยต้องแบบแยกทีมกัน
ใช่
อ๋อ
แล้วคุยยังไง หน่อยเขาถึงให้ไปอยู่ด้วยเนี่ย
เออทำไมน้อยให้ให้มา
อ้าว หรือแก
อย่าบอกนะมึง
แอบไปเขาหรือไง
แอบติดไอ้ล้อรถมาขอล้อรถมา มันเกียรติปาด
แล้วล้อกระทะพี่ล้อกระทะไปยังไงอย่างเนี้ย
ต่อรอบไปเลย
อ๋อ อ๋อคือแบบไม่อยากอยากแข่งกับมัน
ใช่
เออเองว่าไงล่ะ
ตัวเท่ากันเลย
จะสู้
ถ้าน้ำหนักไม่เพิ่มถ้าน้ำหนักไม่พอได้ผมต่อล้อแล้วส่วน
ไหวไหมล่ะ ไหวไหม คือแบบมันมันมัน
มันไหวไหมวะพี่ของเราเนี่ยของเรามันไหว
ไหวไหมเดี๋ยวเอาดีๆเดี๋ยว เออเออเอาเอาเอาถ้า
มีแรงไหมเนี่ย
มึงไม่น่ามึง
มึงอ่ะมีแรงไหม
เออเอาให้กำลังใจหอมแก้มน้องชายก่อนเออ
มีแรงไหมเนี่ย
ไปเดี๋ยวเราก็หน้าที่ต่อไปขับรถผมรู้แล้วผมไม่ขับแม่งแล้วผมให้บักนี่แหละขับเลย
ครับผม รอ
รอรอเอาเราชมดูสไตล์การขับแล้วกันนะครับผม
รอชมพวกเรารีวิวให้ดูแล้วกันสไตล์สายชิวจะเป็นยังไงครับผม
ว่าจะขับถอกกดปลายไหมผมฝึกมาหมดแล้วรับรองนะถอกมันลูกพี่แน่นอน โอ้ได้แล้วเสื้อเฮ้ยสวยว่ะเปลี่ยนแล้ว ความจริงเปลี่ยน เปลี่ยนจากเสื้อเป็นเงินไป
เอาเสื้อเขาให้เสื้อก่อนพี่เทสรถ
เฮ้ยเสื้อสวยนะ
งาน
เฮ้ย
นี่
ไอออยได้ทุกรุ่นทุกซีซั่นเลยว่ะ
เฮ้ยนี่พี่เราเราเป็นอ่าวัยรุ่นกลุ่มแรกของประเทศไทยเนี่ยที่ได้
เฮ้ยไอ้นั่นเกี่ยวอะไร
test เลยพี่
เออ
เฮ้ยโง่
ไปเดินไปด่าเขาไอ้ถือกล้อง ถ้าไม่รู้อ่ะ เติมละ
นั้นนะครับ
เปิด
ให้ลอง
เห็นนะ
แบตเต็มไหมล่ะอู้
นะครับ
เราเปิดเย็ด
เอ้ย
เฮ้ยพี่ไม่ใช่
ปรับโหมดนะครับ ดูที่ปุ่มทางฝั่งขวามือนะครับ
แบตเต็มอ่ะ
จะมีเขียนว่าโหมดนะครับขอให้ทุกท่านนะครับปรับไปไว้ที่ standard
เราจะเราจะไปดูกันว่าแบตเต็มเออเราวิ่งไปแค่เนี้ย มันจะหมดเยอะไหมพี่บ่า
พี่ว่าโอ้โห
เฮ้ยมันไกลอยู่นะ
แบตเตอรี่ ก็จะ กินไปไม่ไม่เกินครึ่งเลยแหละพี่ว่า
โทษครับ
อ่ะต้องลองดู
ต้องลองว่ะเฮ้ยถ้า
อันนี้
แต่
เออถ้า
อันนี้คือ standard ครับ
เดี๋ยวจะตั้งค่ะตั้งคู่ไว้ก่อน
ถ้าได้ถ้าได้ก็
โอ้โหจัด
นะคะตั้ง
สายชิวเราต้อง
ครับขอให้ทุกท่าน
ตั้งคู่ไว้
จัดแล้วพี่
ใช่
ปรับไป
ก่อน
เฮ้ยเราซ้อนสองเลยดีกว่า
ที่ standard นะครับ
ใช่
เอาอยากดูว่า
เห็นโหมดไหมคะโหมด
เรามาทดสอบแบบไม่เหมือนคนอื่นนะพี่เขานั่งเดี่ยว
ปรับไปที่
คนคนเดียว
กันหมดเรา
standard นะคะ
เฮ้ยรถขนาดนี้มันรถบ้านมันต้องซ้อน
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวพี่สุกิจกับน้องตูนช่วยหน่อยค่ะ
สองเลยแล้ว คืออะไร
ช่วยดูแต่ละคันหน่อยค่ะ
สตาร์ทให้พี่สตาร์ท สตาร์ท
เร่งนิดนึงค่ะลูก
ใครใครที่ยังไม่
อืม
ใครยังไม่อยู่ในโหมด standard บ้างมีไหมคะ
นะครับ ขอให้ปรับเป็นโหมด standard นะ
อ๋อ
อ๋อ standard
ครับ วันนี้เราจะขอวิ่ง
อันนี้คือ
standard ก่อนนะครับ
ลองบิดดิ อ่ะบิดดิหมุนไหม เอาดิเบิร์น
ใครยังไม่ standard อีกยกมือขึ้น
standard
เอาดิ
นะครับครับ
เฮ้ยมันบิดไม่ได้พี่
อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะพี่สุกี
ล้อยังไม่ลงพื้นหรออ่ะ
อ่าใช่มันเหมือนกับมันฟรีแล้วมัน
ครับหลังจาก standard แล้วนะ
มีเซนเซอร์หรือ
อ๋อไม่
ครับให้เอาขาตั้งลงนะครับขาตั้งลง
เปล่า
อ่าค่ะตั้งลงได้เลยค่
เอออ่ะ
ตอนนี้เอาขาตั้งลงละ
ะ
เอาลงเอาลง
ครับตอนนี้นะครับไฟบนจอนะครับจะมีไฟสีเขียวกระพริบอยู่นะครับ แล้วให้ทุกท่านนะครับกดปุ่มสตาร์ทนะครับปุ่มสตาร์ทก็คือจะอยู่ที่ใต้โหมดนะครับใต้ปุ่มโหมดนะครับกดสตาร์ทหนึ่งทีแล้วรถมันจะพร้อมวิ่งนะครับนี่คือวิธีการขับขี่นะครับ
จริงเหรอ โอ้โห อะไรอีก โอ้ยเวนเอ้ย
กดสตาร์ทเลยค่ะ
อ่ะ
อ่ะจับให้ด้วยเอา
อย่าเพิ่งออกตัวนะใส่สตาร์ท
ระวังระวังนิ้ว ออกเลยระวังนิ้ว
นะครับก็คือ
เฉย
โผล่
นิ้วอีกแล้ว
เออ
ลองลองบิดเบาๆนะครับเพื่อจะดูว่ามันขยับไปได้แล้วนะครับโอเคนะครับ
โอเค
ๆกันแล้วนะ
ใครขับก่อนวะ
อ่ะใส่หมวกกันน็อกให้เรียบร้อย
ครับพี่พี่ขอลองก่อน
ครับ
เลยค่ะ
เพราะพี่เป็นเอ่อถือว่าโนหนึ่ง
ใส่หมวกกันน็อก
ท่านไหนที่หมวกกันน็อกไม่มีชิลนะคะรบกวนใส่แว่นตาด้วยนะคะใส่ชิลปิดชิลด้วยนะ
โนหนึ่ง ก่อนโนโนสองค่อยตาม อันนี้โนสองเลย
ตอนขี่นะ
สายชิวทางนี้ครับ บอกสาย
เราจะใช้วิธีการขับขี่แบบปลอดภัยนะคะ
ครับ
เขาอธิบายการใช้รถเรา
ครับทุกท่านนะครับใส่หมวกกันน็
เราไม่ได้ฟังอะไรกับเขา
ใส่หมวกกันน็อก
อกนะครับ
เลยนะพี่
เลยค่ะ
ใส่หมวกกันน็อกพร้อมขับขี่
ไม่เป็นไรครับ ระดับสายชิวนี่
อ๋อ
นะครับ
รู้แล้ว
เตรียมตั้งขบวน
มันต้องเอาขาตั้งขึ้นปั๊บ
ยังพี่กดตาให้มันขึ้นเขียวหน้าจอ
เอ้ย เอ้ยอ่ะลองดิ อันสตาร์ทเนี่ย
ยังยังยัง
ระวังรถนะคะ
อ่า
อ๋อขึ้นเขียว
มาละ ไอ
อ๋อ
้
เฮ้ย ออกตัวได้
เงียบกริบเลยพี่ เงียบ
สวยเลย
พี่ยังชอบอ่ะเอ้ย
โอ
ไปส่งมาส่ง้มาพี่
ส่งมาเลยแบบ
ใส่หมวกกันน็อกเลยนะคะ
อ่าพี่ค่อยใส่หมดละ
เดี๋ยวมาดูการขับขี่ดีกว่านะครับผมว่า จะสุดขนาดไหนเอาจริงว่าต้องมีไว้ที่บ้านแล้วสักคัน
ได้ครับ
ยุคน้ำมันแพงอะเหมาะสำหรับเราเลย
เอาไว้แอบเจ๊ไปเที่ยวเอ็กบาร์นะพี่
เฮ้ยไม่ต้องบอก
จะฝากอะไรกับน้องตู้ไหมคะ
ไป
ใครมีสมบัติ
ไหนนี่ป่ะเอ้ยเปิดบอร์ดดิอ่ะ เปิดดิ
สี่สิบห้า
อุ้ยใหญ่ว่ะ
ต่อกันเลยค่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ยมันมีอ๋อ
ไอ
เตรียมไปชาร์จพกพาอ๋ออ๋อ ไป
เป็นแบบนี้นี่เอง
เฮ้ยเข้าไปแล้วป่ะ
ถ้าเราซื้อรถเขาเราต้องซื้อแบตอีกไหม
ช่วง
<laughs>
ซิ่งล้อเรา
เฮ้ยแต่ดีนะไม่ต้องเติมน้ำมันเครื่องไม่ต้องเช็คอะไรเลยไม่ต้องกลัวแบบข้อเบี่ยงขาดอะไรเงี้ย ไม่ต้องแบบกลัวลูกติดเลยนะ
ไม่มันจะไม่มีปัญหานั้นอีกเลยพี่
แถวคู่นะคะ
เพื่อไม่นึกว่าสมัยเด็กๆเคยเล่นรถทามิยาใส่ถ่านใช้ไฟฟ้าวิ่งโตมาจะได้มาขี่รถที่เป็นไฟฟ้าอย่างจริง
เหมือนเป็นสามแถวอยู่อ่ะดู
ไม่คิดว่ามันจะมีจริง
ๆ <laughs> เออ
อันนี้เราเป็นวัยรุ่นแบบกลุ่มแรกในประเทศไทยเลยเนี่ยพี่
เออ เฮ้ย เฮ้ยไม่มีเสียงเลยอะ
นี่เราพูดกันในเสียงแบบไม่มีเสียงเครื่องแบบมารบกวนเราแล้วเนี่ย
ไปไปตรงรถเราก่อนปะ เขาต่อแถวกันแล้ว เฮ้ย
ปลอดภัยนะคะ
มันเงียบเกินไม่มีเสียงอะไรเลยงง
ใช่เงียบมาก
เฮ้ย
ปาร์ตี้
เขาคุยกับใคร
น่าจะคุยกับเรา
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ที ซี นี่คืออะไรทำไมต้องเขียน ที ซี ครับ
เออ ที ซี เอส เหรอ
To be continue
อ๋อ Traction Control System
อ่า
Traction ไง ระบบ Traction
อ้าว
ไฟฟ้ามี traction control
เฮ้ยมันมีซิมด้วยเนี่ย มีนี่ขึ้น จี พี เอส ด้วย
อ๋อ
เมียเมียรู้ไม่ได้เลยซื้อคันนี้เฮียรู้หมดเลย
อ๋อเหรอครับผม มันมันเชื่อมแบบ
ใช่ มันมีซิม
อ้าวชิปหายแล้ว
น่าจะรู้แล้วครับพี่
บอกไปขี่สามวันจอดสักสองวัน
ชิปหายแล้ว
ยาวไป
โอ้วิววิววิวสวย เฮ้ย